เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม FreeFire อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็จะเป็นทั้งเดือนเลยนะเดือนนี้ก็จะได้ของกิจกรรมเยอะมากมายนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวกิจกรรมอะไรหรอกคือก็มีส่วนหนึ่งที่รีวิวกิจกรรมด้วยแล้วก็ส่วนของ ชุดใหม่ของ skin ที่ GM แจกนะครับผมแล้วก็ไปรีวิวในเกมเล่นในเกมให้ดูนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นแบบโดดร่มมานานเนาะ วันนี้ผมก็ไปโดดร่มกับ กลุ่มน้องๆใน YouTube นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นกับผมก็มาเล่นกับผมได้ที่ YouTube นะครับผมช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มแต่ ส่วนเรื่องของวันเวลาหยุดผมจะไม่ได้ประกาศไว้เพราะใน YouTube มันไม่มีชุมชนของผมเนาะโอเคก็ อันนี้ครับผมก็ได้มาของถาวรนะผมที่ผมได้มานะครับก็เกือบครบแล้วนะ นี่ได้หัวมาแล้วนะครับหัวมาแล้วแล้วก็ได้ส่วนหน้ากากมาเรียบร้อยนะครับผมโหถือว่าหน้ากากนี้คือแบบไม่ได้ตอน GM แจก เป็นวันมานะครับ แล้วก็ แว่นรู้สึกว่าอันนี้มันไม่มีแล้ว มีส่วนของเสื้อครับผมเสื้อผมยังไม่ได้เนี่ยถาวรเหลือแค่ชิ้นเดียวสุดท้ายนะครับ เปิดไปประมาณแค่ไม่ถึง100นะประมาณ50กว่าเองก็เกือบได้ถาวรหมดแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปเล่นได้ครับนี่ก็ส่วน กางเกงครับผมได้แล้วถาวร ส่วนรองเท้าผมได้มาแล้วถาวรนะครับก็เหลือแค่เสื้ออย่างเดียวประมาณนี้นะครับส่วนกิจกรรมเรามาเข้าดูที่ตรงนี้ได้เลย16วันนะครับ หมดจาก16วันนี้ก็จะมีกิจกรรมอื่นแทนนะครับผมก็ส่วนต่างๆมันจะมีคนที่ไม่รู้นะครับผมว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยชิปฟ้าเนี่ยเอามาจากไหนก็คือเอาส่วนที่เราไปเล่นในโหมดโดดร่มเท่านั้นครับ 4v4 ไม่มีนะครับ ก็ 4v4 ไม่มีแล้วก็ถ้าเก็บมาได้แล้วมาสุ่มเปิดอันนี้ได้นะครับอันนี้รู้สึกว่าอันนี้เหมือนกับว่าต้องปลดล็อกก่อนนะครับผมปลดล็อกขั้นไอ้ที่เรากิจกรรมรวมทั้งเซิร์ฟเนี่ยให้ถึง2หรือ3หรือให้ครบก่อนอ่ะ3น่าจะให้ครบ3ปีก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้นะแต่ผมคิดว่าถึงตรงนั้นทุกคนน่าจะได้ครบไปหมดแล้วไอ้ชุดพวกนี้นะครับ เพราะว่า GM เป็นคนบอกเองว่า ต้องเก็บสะสมให้ครบก่อนตรงนั้นแล้วเราก็ค่อยมาแลกตรงนี้นะครับ ก็ส่วนกิจกรรมหน้าเว็บตอนนี้ GM ยังไม่ได้ประกาศไว้นะก็คือแบบว่ายัง ทำอะไรไม่ได้นะเหลืออีก6วันถึงจะไอ้นี่มั้งน่าจะเปิดนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกตัวละครฮีโร่แต่ละตัวมานะครับผมส่วนต่างๆก็จะมีเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะ ก็จะมีตัวละครที่มันมีหลายตัวอยู่เหมือนกัน ตัวนี้มีตัวนี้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 นะครับแล้วก็ตัวนี้มันมีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะผมจำคงไม่หมดหรอกครับแต่ตัวเนี้ย ผมยังไม่มีตัวเนี้ยมี ที่แลกได้นะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมเติมนะครับ เนี่ยครับเติมมาใหม่ของประเทศนอกของเขาไม่ได้เติมของเขาจะเป็นแบบว่า วิธีการเหมือนว่าได้รับฟรีไปนะครับเล่นครบตามจำนวนของเขาเขาก็ให้แจกฟรีไปแต่ของเราต้องเติมไม่ครบ รู้อยู่กันอยู่ว่าเป็นไงนะฮะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับผมไปลองเล่นมาแล้วสนุกมากเลย ไม่ได้เล่น 4v4 แล้วไปเล่นโดดร่มแทนเนี่ยคือไปเก็บชิปกันแบบสนุกดีนะ แต่อย่าห่วงเก็บชิปมากเกินไปจนโดนยิงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับผม จะมาลงอะไรตรงนี้พี่ ไม่มาถึงก็ได้กระเป๋าสามแล้ว เฮ้ยได้แล้วนี่ไง คน โคตรชอบเลยว่ะ มีในเนี่ย อ้าวอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ยกูแม่งวิ่งเร็วเกิน กูเกือบตายเมื่อกี้นะ ไอ้วอเต็มเลยว่ะ ขี้งกกว่านี้เจม ครบรอบ3 ปี คนปะวะ เฮ้ยมีคน ว่าแต่ นัดเดียวรู้เรื่อง เอาลูกซองยัดหน้าเลยเมื่อกี้นะ บุกทีเดียวรู้เรื่อง
คนดูแบบทางบ้านครับ
It should be a goddamn crime อุ้ยเจอคน กูมีปืนสั้นไอ้เหี้ยเอ้ย ระวังว่ามีคน
ผมคาตานะพี่ คาตานะครับผม-1คาตานะ
โอ้ยใครโดนวะน่ะ
ข้างหลังพี่
ไม่มีปืนยิงระยะไกลด้วยระวังด้วยระวังด้วย เฮ้ยมันเอาแล้วอ่ะ วิ่งไปช่วย
หนึ่ง
นั่นไงเจอแล้วข้างหลังระวังข้างหลัง
พี่ตีเก่งว่ะตัวจริงว่ะ
มันมี
นี่ไง พี่ จัดการมันเหลืออีกสองตัวพี่มันกำลังไปชุบกันอยู่
ไม่มีปืนเอ้ยไม่มีไอ้นี่อะดิไม่มีปืนเลยอ่ะ โหลงมาไม่มีอะไรเลยนี่มันลำบาก
พี่เล่นในคอมปะเนี่ย
ในคอม
หรือเล่นในโทรศัพท์
ซ้ายมา อยู่ข้างบนนี่เอง
สู้ๆครับ
มันมาระวัง ระวังระวัง
พี่ลองปรับศูนย์หมดดิ
มีตัวเดียวข้างหน้า ร้อยตาย
สวยพี่สวย มันวิ่งสนุกขนาดนี้
มีไอวอยแบ่งมาบ้างไหม สักลูกสองลูก เคลียร์แล้วไงเฮ้ยเดี๋ยวเห็นไหมหน้าคนข้างหน้า ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวจะเล่นนะ ไหนจริงเนี่ยตายอยู่ในวงเนี่ยตายอยู่ตรงสะพาน